คุณผู้ชมและน้องลูกป่านฮะไปกินก๋วยเตี๋ยวราคาถูกกันหน่อยฮะเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนี้นะอิ่มท้อง
ค่ะ
อิ่มใจ อิ่มตาราคาหลักสิบเท่านั้นจะอยู่ที่ไหนฮะอ่ะไปพร้อมกันเลยครับ นี่แหละครับ ไปอร่อยกันที่ก๋วยเตี๋ยวริมวังครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวไทยโบราณริมแม่น้ำวังทองครับ ตรงข้ามกับตลาดวังทอง 120 ปี จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ที่ร้านฮะเราก็ตกแต่งฮะบรรยากาศแบบคาเฟ่แบบบ้านๆนี่
ธรรมชาติธรรมชาติเนาะ
มีมุมให้ถ่ายรูปหลากหลายมุมนะครับ รวมถึงมุมยอดฮิตที่ลูกค้าส่วนใหญ่มาต้องมาจับจองก็คือ นั่งห้อยขาทานก๋วยเตี๋ยวนะฮะนี่
อ๋อ
ห้อยขาไปหย่อนขาลงไปนะครับ
ค่ะ
ก็ชมวิวริมแม่น้ำไปด้วยนะครับ แต่ว่าเคล็ดลับความอร่อยครับ อยู่ที่การต้มน้ำซุปด้วยเตาฟืน
อืม
เพิ่มความหอมได้กลิ่นฟืนนะครับ เครื่องปรุงส่วนใหญ่เราก็จะเน้นทำเอง ให้ได้ความสดใหม่ วัตถุดิบทุกอย่างก็คัดสรรเป็นอย่างดีครับ อันไหนที่ไม่ได้คุณภาพ เนื้อไม่สด หมูไม่สดโยนทิ้งไปเลยฮะ ไม่เอาฮะเราคัดของดีมาขายให้กับลูกค้านะครับ
ค่ะ เน้นๆเท่านั้น
เน้นๆเท่านั้นฮะเจ้าของร้านชื่อว่าคุณชาญรบฮะอัครทวีทองครับ บอกว่าก่อนหน้านี้เคยเป็นผู้จัดการร้านอาหารอยู่ในกรุงเทพมหานคร แต่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดครับ ก็เลยตัดสินใจกลับมาที่บ้านนะฮะแล้วก็ขอสูตรก๋วยเตี๋ยวไทยโบราณที่คุณแม่เคยทำขาย แล้วก็มีการปรับปรุงพื้นที่สวนมะลิในบ้านครับ ให้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวครับ พอเปิดมาได้ประมาณสัก 3 เดือนนะ ปรากฏว่าโอ้โหลูกค้าเนี่ยถูกอกถูกใจทั้งรสชาติก๋วยเตี๋ยวก็ดี ทั้งราคาก็ดีนะฮะรวมไปถึงอะไรฮะบรรยากาศการตกแต่งร้านนะฮะก็เป็นที่ประทับใจนะครับ นอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับ เรายังมีข้าวผัดกระเพราฮะนี่มีทุกที่นะข้าวผัดกระเพรานะ
ค่ะ
ให้บริการลูกค้าอีกด้วยนะครับ ส่วนราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่ 30 จนถึง 40 บาทเท่านั้นนะครับ มื้อเที่ยงแบบนี้นะครับ ใครยังไม่รู้ว่าจะไปทานที่ไหน โดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกครับ ไปอุดหนุนกันได้ก๋วยเตี๋ยวริมวังฮะเชิงสะพานริมแม่น้ำวังทอง ตรงข้ามตลาดวังทอง 120 ปี ไปไม่ถูกไม่เป็นไรครับ โทรศัพท์ไปสอบถามก่อน 061 986 9878 ทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็ไปไหว้พระพุทธชินราชด้วยนะ โอ้พิษณุโลกนี่สถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก
อืม อยากไปเลยอ่ะพี่แบงค์อยากไปเพราะว่าเคยไปกินผักบุ้งลอยฟ้าที่พิษณุโลกโอ้รู้สึกชอบมาก
ใช่ไหมฮะ เป็นคนรับได้ไหมเวลาผักบุ้งลอยฟ้ามานะ
รับไม่ทันค่ะโตหน้าเลยค่ะ <chuckles>